สำหรับคำถามต่อไปนะคะ mm hmm. ก็ถามมาว่าผล mm hmm. ิตภัณฑ mm ์ Operation Bim hmm. นะคะสูตรสีฟ้าที่แนะนำสำหรับการดูแลเบาหวานเนี่ยนะคะ mm hmm. ถ้ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปอะคะ่ะจะทำให้น้ำตาลตกลงนะคะ mm hmm. จนมีอาการวินเวียงวินเวียนศีรษะนะคะหน้ามืดมึนงงหรือไม่คะ,ะถ้าเฉพาะผลิตภัณฑ์น่ะนะคะ mm hmm. จะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากผลิตภัณฑ์ไม่ได้ไปมีผลลดน้ำตาลโดยตรงครับ mm hmm. ผลิตภัณฑ์ของเราไปมีผลต่อระบบภุมิคุ้มกัน mm hmm. นะคะแล้วก็จะปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันและจะไปควบคุมน้ําตาลทีหลังเพราะฉะนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดอาการพวกนี้ขึ้นแต่ถ้ารับประทานพร้อมกับยาของหมอซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันบ้างหรือเปล่าะนะคะเพราะยาหมอนี่มันลดน้ําตาลโดยตรงใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ก็ถ้าจะเริ่มต้นทานคู่กับยาของหมอก็อย่าเริ่มต้นเยอะอ คถ้าทานยาของคุณหมอแล้วตัวนี้ก็ปริมาลก็เริ่มต้นอาจจะเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต่อไปถ้าน้ําตาลมันลดดีอะไรก็ไปเช็คน้ําตาลกับหมอแล้วหมอเขาก็อาจจะเริ่มสั่งลดยาปัจจุบันลงไปเวลาลดต้องให้คุณหมอเป็นคนต้องให้สุณหมอเป็นคนสั่งค่ะแล้วเราต้องบอกคุณหมอด้ไหมครับว่าเราทานอันนี้อันนี้อันนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกก็ได้เพราะมันเป็นอาหารเสริมเท่านั้นนะคะไม่มีผลเรื่องน้ําตาลนะอาจารย์ครับ คือผลโดยตรงต่อน้ําตาลในเลือดไม่มีหมายถึงว่าอย่างมังคุดเนี่ยมันก็เป็นผลไม้ซึ่งมันจะมีน้ําตาลผลไม้น้ําตาลในนั้นอ่ะมันไม่ใช่กลูโคสอย่างเดียวไงคะคน้ําตาลในเลือดที่เราวัดคือระดับของกลูโคสคแต่ว่าน้ําตาลในผลไม้มันมีหลายอย่างครับที่หลายคนกลัวว่าพอทาน ผลไม้เข้าไปมากเดี๋ยวอาจจะมีระดับน้ําตาลสูงใช่แล้วมังคุดก็ไม่ใช่หวานมากถูก<ช>ไหมบางทียังออกรสเปรียปร้ยวๆด้วยอะ,อะไรเงี้ยแป้งก็ไม่เยอะแต่ว่ามันจะเยอะไฟเบอร์มากกว่าครับก็จะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยด้วยะนะครับ